ห่วยเฮ็ดหยังเนาะ หัวหน้า
อืม
เฮ็ดหยัง
<laughs> ลาบเป็ดแล้วเนาะ
โอ้โหลาบเป็ดตะเวนแท้
เพื่อที่ได้กินจักผู้แล้วสองทุ่มผู้แล้ว
โอ้ ลาบเป็ดติมื้อนี้
อืม
จักตัว
ตัวหนึ่ง
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับครัวหลังบ้าน กลับมาอีกแล้ว ตามคำเรียกร้องจักไผเรียกร้อง บ่ได้ลงคลิปเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแล้ว แล้วแต่อารมณ์นะครับ แล้วแต่มันนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปโดนๆในลงเทื่อนึงครับมื้อนี้มาก็ จัดเมนูกับแกล้มเลยลาบเป็ด ฉลองจ่าเกรียง ให้จ่าจงเป็นคนทำมื้อนี้ครับเชฟจง เพราะว่าเชฟบิ๊กบ่ว่าง
อืมเห็นเลือด
อืม เชฟบิ๊กบ่ว่างครับเชฟบิ๊กเขาเว้นมื้อนี้ติดภารกิจเชฟบิ๊กอาจสิมาช่วงค่ำมาปรุงให้หรือเปล่า ก็ถามมาเบิ่งกันครับผม ลาบเป็ดมื้อนี้เมนูหลายอย่างให้นะครับมื้อนี้ท่านผู้ชม ลาบเป็ดต้มเป็ดลาบปลาต้มปลา ก้อยไข่มดแดง
อืม
ปลาเผาโอ้โหหลายอย่างครับเราทำมาเบิ่งกันครับ
จะสิกินได้อยู่บ่
อืม
จะสิกินเมนูใด
จะกินไม่รู้จะล้างท้องเลยทารถละ สิกินครบโอ้ยอิ่มก่อน ต้มน้ำนี่ครับน้ำบ่ทันเดือดอยู่
นี่คือผมเมาก่อนครับ
หลายพวด ครับเบียด ต้นมะกรูด พุดออก เอาไปปลูกวะลง
ต้นหยัง
คาน
โอ้หลังเฮือนกันหลายอยู่
มันเบียดต้นอันนี้นะเลยสิแบ่งออกครึ่งหนึ่ง หน่อยมันลากมาให้
โอ้เลือดถอย
โอเค โอ้จะเอาไปปลูกแล้ววะ
โอ้
ขนบัวลายดิ
บัว เออ
บัวบันได
อืมเป็ดกำลังโอ้
ถอนง่าย หลุดปืดหลุดปืด
ถอนง่าย เดี๋ยววะ ขาดแนวถอน โอ้ยมันถอนมาง่ายหรอมันบ่มีแนวถอนเนี่ย
อืม เจ้าของงานไว้เถอะว่ะ
อืม
โอ้ย
ขาดแนวถอนเอ้ยเนี่ย แนวเกะแนวเกะ
อืม
ว้า เป็ด เป็ดหน่อยนะ
คนบัวลายคักว่ะติจันโด
อืม
โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ สามโลว่ะติ
อืม
ตัวใหญ่อยู่อิ่มอยู่ดอก
สามโล
บ่อิ่มจังได๋ทั้งปลาทั้งอิหยัง หลายอย่างคัก
หมดแดง ก้อยไข่มดแดง ไอเซียว รู้ดีว่าไอ้อะ ไอ้สอมรถอะ อืม ยังข้างนอกไอ้
เก่งเบิดซุเรื่องอ่ะ
โอ้หงึดแห้งอะไรวะ ทำไมที่ซ่อมอะไร อืมซ่อมรถเบรกยานไฟฟ้าน่ะ อืม ไอ้บอกว่าเป็น
เจ้าของยังบ่ทันมีอยู่
ไอ้บอกว่าเป็นน้ำไอ้ ไอ้หยัง น้องเชื่อพี่ดิน้องไม่ไม่ทำไม่ไม่ถามมันวัดอมก่อนดิ อืม
เอา
ว้าเกือบสองชั่วโมง
อาวุธพิเศษ
ชั่วโมงกว่า อันนี้มันช่วยหายใจ
เพิ่มขนาด
อืม
ตัวมันสิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบัด
เออตัวใหญ่ จะเสกให้เป็ดใหญ่ เบิ่งเอาเด้อ เซ็นเซอร์ไว้
บ่ได้เฮ็ดดนแล้วลืมวิชา
อืมลืมไปตาเลย โอ้ถึงหัวซะเนาะ ตัวไหนบ้างเนี่ย
เออ
ตัวสามโลจะเป็นสี่โลนะ
เอ้ย ปวกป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 กตัวบักใหญ่บัดนี้ อืมอ้วนตับบัดเดี๋ยวจะกินเลย เออ เขาทานแล้วเขาทานแล้ว อะไรเลยมีของเรียนไหม อืม มีของเรียนไหมแล้วป่ะ
ไว้ burn ครับ burn
มัน เออ นั่นละ ไฟลุกหมด ติดมันเนี่ย
ไหลอยู่ทัน
ชำแหละ
เอาจงมาเละ โอ้ ปั่นเนื้องัว
เนื้อสวย น่ากิน เราไม่ต้องแยกหนังหรอกเสียเวลา
อืม
เดี๋ยวแต่เนื้อมันพอ
เดี๋ยว จงไว้เนี่ยเนาะติดกระดูกเลยเนาะ
อืม เน้นสดน้ำดิ
อืม เดี๋ยว หมาบ่มีแหน อ๋อ หนึ่งข้าง
สับต้มมัน
อืม
<coughs> ใส่หม้อเลยใส่หม้อเลยเลย
มาที่ความนะ
อืม
<laughs>
ขอมันจะหน่อยอยู่
เนื้อน้อย
มันจีเสียบน้ำเมนูต้มเดี๋ยวเราถ้าเบิ่งรวด
ๆอืม
สดกันว่าสั่นล่ะถ้าเบิ่ง น้ำก็ไหลหนึ่ง
เอาบะหุงหน่อยมาใส่
บ่เหนียวดอก เฮ็ดจึงนุ่มอยู่
บ้า หัวมันไว้ปิ้ง
อืม เอาเอาต้มลงก่อนเนาะ เมนูต้มครับ
ตุนทาเออมันจะเปื่อย
น้ำหลายนิดนึงให้มันเปื่อยครับ
แห้งหม้อเดียวไป
เออน้ำแห้งก็คือได้เลยล่ะ อืม จวด เสียบหลาย อ่า โอเคเดี๋ยวปิดไว้มันเดือดแล้ว เดือดแล้วบ่
อืมโอ้นี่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 
เข้าห้องน้ำเข้าเดียวมันคือหั่นไว้เถอะวะ
แป๊บเดียวสินเมามันเด้เนี่ย
อืม
เอาสินเมาออกก่อน
นี่ตัวดีที่เด็ดลาบเนาะ
ที่เด็ดลาบนะ
นี่ใส่หนีรถ
ฮะ
ยังตักน้ำห่อนใส่เหนียว
ตักน้ำหอมล้วนอ๋อ
เออล้วนข้าหมอรถ
ลวกลวกล้วน
อืม
ทับพี่ไป น้ำเดือดๆเนาะ
เดือดแล้ว ตำไม่หลด
อืมโอ้ยได้อยู่แต่ นี่เลือด
โอ้แดดลมลมตกแล้วอะ
อืม
แต่ดิบเขาก็กินดอกเว้ยแต่ซอยจุก็ยังกินอยู่ไหม อืม
บ่ได้บ่ได้เขาต้อง ถูกให้ถูกสุขอ
อืม
นามัย
ความหมอใช่ได้บ่
เดี๋ยว บ่ได้เดี๋ยว น้ำนัวเอาน้ำกลับไปต้ม มันหลายครับมีกระช่อน หั่นชิ้นเลยครับ
อันชิ้นบ่ต้องแยกหนังครับเสียเวลา
อืม
บ่ต้องเอาหนังไปทงไปทอดมันยากดอก
เป็ด เป็ดมันนุ่มอยู่ครับเป็ดอ่อน
อืม ยังได้ก็แซ่บอยู่แล้วมันอยู่ที่การปรุง อยู่ที่ฝีมือการปรุงนั่นน่ะ ภาษาเฮ็ดกับข้าวเด็กน้อยก็เฮ็ดเป็นดอก อ่ะเดี๋ยว ลวกน้ำร้อนจัก สามสี่ รอบพุ่นแหละ
อืม บวข้าวครับสุดนี่
อืม
ข้าวเดียวอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมา
<laughs> ข้าวเดียวเบิร์ดอ่ะ บ่ต้องห่วงว่าสิข้าว เนาะ ใส่ยังไงวะมึงเน่าเดี๋ยว
เด้บักนาว
ไอ้เหี้ยใช้ได้อยู่ นิดเดียวเอง
เออใช้ได้อยู่นิดเดียว <laughs> ที่เหลือใช้ไม่ได้
เอาปลาใส่ก้อนนี่ ปลาได้ถุง
หึ
เนี่ยปลาได้ถุง ได้ถุง
อะไรวะ อ๋อต้มปลา
อืมโอ้
จากที่ต้มปลาจากที่ลาบเป็ดเนาะ
หลายอย่างเนาะ
บุซับขีบเลยวะ
เออ
เขาบอก เอาเอา เอาใส่น้ำบะถุงเนี่ย
รอละ
ใส่แล้วเนาะ
มีพุงปลา
นี่ต้มพุงปลา
ลาบปลาอีกจุด
นี่ลาบปลา
อืม
นี่ลาบเป็ด
ไข่มดแดงตั้งไร
ฮะ
มันสมในไข่มดไข่มดแดงตั้งไร
ระงับก่อนไม่งูไข่มดแดง
เฮ้ยมือหนึ่ง
ระงับไปก่อน
วันแล้วแกงทุกวันแล้ว
หลายปวด อ่ะ
จัดไปอันไหนก็ได้ใส่ลงไป
ซอส บุกพ่อจังใส่ไหม อุ้ยบุแม่นเด้เนี่ย
เออนั่นน่ะผงชูรส เบิดนั่นน่ะ
เนาะ
ผงชูรสเบิดแล้วบาทเนี่ย
เอามาเรื่องแล้ว
งานเข้าแล้วต้องไปลาบปลานั่นเลย
โอ้ยคนลาบยืนอยู่นี่
อืม ข้าวคั่วป่ะ
ผงชูรสเบิด อืม
ข้าวคั่วหรือห้ำวะ มาดูกันนะข้าวคั่วกับห้ำกัน เอาส่วนของไผ่เนี่ย หรือมะเขือเทศเนี่ย
ลาบได้อะไรบ่ใส่บักพริกบาด
จดจัด
อืม
คุกก่อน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 นะอะไรสีก่อน แล้วจังบักเน่า เอาขัวกับซีเบิง พวกบักเน่ากับทีทีน้ำเลยเนาะ เอา
น้ำมันเหี่ยว น้ำมันบ่ไหล
บนลำโพงแผล
เขาเนี่ย
เยอะที่สุด เอาลำโพงอะไร เปียกว่ะ
ค่ะ ค่ะ แม่เมย์เขาเอาอะไรมา
แค่ระบอก
ต้ม
ให้ดู
ต้มในมือเนี่ย
สมหัวสัน
ไม้อะไรที่ติดลูก
สมกัน เออ
ฮะ
แซ่บคือเก่า
บอกดีมือมีหมึกนาว
ไม่รู้เลย
อืม
เค็มพอ เอา เดี๋ยวทำผสมทิมนะ
ชิมก่อน
ขาดยัง
อืมหมูกัน
หมูคือกัน
อืม แต่ตัวนี้ใส่เลือดลงใส่น้ำปลาอีก มันจืดลงอีก เดี๋ยวลงไปครับ โอเคมา
เผ็ดจังเอาเอาเผ็ดอีกจังหน่อยวะ
เมนูแรกหมดแล้ว โอเคแซ่บ
มา
เอาเมนูแรกเรียบร้อยลาบเป็ด ครับ
ลาบปลาเอาใส่ลาบไปเลย
อืม ปรุงปลาก่อนแล้วเทปลาออกทีเดียวเลยยังอันนี้ใช่นี้
ใส่ใส่ใส่อะไรไปบ้างแล้ว
บริใส่อย่างจักอย่าง
สรุปเบิด รสดีขึ้นกัน มะขามอันนี้ต้มสมหรือต้มยำ
ต้มส้ม
มะขามใส่ยัง
บุพอหรอกเครื่องปรุงทำไมจืด อืม
พอ ขาดผงชูรสว่ะ ขาดผงชูรสขาดผงชูรส
คือรสโดมี่
เฮ็ดได้เนาะประเด็นเนาะ ทีมงาน
ทางหัวดอกเอาสำนั่นล่ะ
อืม
อืม
ชิมปะ เดี๋ยวค่อยปรุงใส่ถ้วย
โอเค แล้ว เมนูนี้ใส่พริกใส่พริกป่นให้พริกป่นออกไป
แต่อันนี้กะเพรา
อีกคนสักส่วนหนึ่ง เออนั่นละพอ
พริกป่นกะเพรา
นี่
ระวังหู
ออกเด้อออกเด้อเด็กหน่อยออกเด้อ หัวใหม่เด้อ สองเมนู อืมเหลือลาบปลาบาทนี่
ลาบปลาที่ลาบอะไรบ้าง กูที่ลาบใส่
เอาเมนูต่อไป
โอ้ ปลาบ่ตายบ่
ลาบปลาบาทนี้ครับ ลาบปลานวลจันทร์
หมอหน่อยคน
ลาบแล้วควัดใส่จานนั่นเลย อืม อืม
ล้วนล้วน
เสียบแล้วเสียบแล้ว
ก็สิต้มเมื่อกี้ก็แล้วเลย มันพี่ก็ชอบเนาะ
ทีแต่จังหน่อยมันจะสดแซ่บมันมีน้ำน้ำจังหน่อยนึง
ว้าย น้ำมันนวดเลยเนาะ
อืม
น้ำเข้มแล้วผมกินเนี่ย
อืม
เบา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 นิดนึง
น้ำปลาลงไป
น้ำปลา
เรื่องส่องโดน
โอ้ มาเพิ่มอีก เกล็ดหิมะ
ใส่หน่อยแต่ว่า
เดี๋ยวค่อยใส่ ทุกคน มันหน่อยเดี๋ยวมันเผ็ด
เออ
จะครึ่งซ้อน
เบิดเลย
อืม เขาคั่วเขาคั่วเขาคั่ว อืม
บึ้ม
อืม หมักเน่าอีกแล้วหมักเน่าหมักเน่า
เอ๋อยู่ตรงนี้ไง เทพมงคล
จากสามกีบ พอให้ไม่กิน
อาบิ๊ก มีคนจะยิงอาบิ๊ก
น้ำมันไหล
มีเลเซอร์ทาง
ไม่ได้ลินน้ำออกเลย
คือคือบุคนกันก่อน โอ้ย ขาดนัวแน่นอน
ชิมเลยนะ ขาด ขาดตัวยัง ขาดตัวยัง เผ็ดพอแล้ว นัวจักหน่อยหนึ่งซ้อน เอามาดิ
ที่เมืองบัดเป็นไหน
อืม
เทเลย อืมเทเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ครัวเขาหกอีกแล้ว
เอาขนาดเดี๋ยวกูเมียนเองไม่ต้อง
ไปอีกหนึ่งเมนู
นี่เทใส่เลย ทีเดียวเบิดนั่น
ประกาศบทจัดได้เด้ โอ้โหโอ้โหโอ้ปลาบดตายต้น
นั่นละ มา นี่ ลาบปลาครับเสียบๆเปิดเต็มจาน เอาหยิบไป
เป็นจานอาญะ
อีกแล้วเหรอครับ
อืม เมนูอย่างนี้เชฟ
เผาปลา
เผาปลา
อืม
โอ้คือหลายอย่างเลย
ย่าง
พี่
ดักเป็ด
วันนี้ไงอีกสองตัว งานจะเขียงคือคักเถอะวะ เจ้าภาพไง
ติดจาเนาะติดจาเนาะ
เจ้าภาพไง
จะความเนี่ย
ถึง อย่าว่าเจ้าความเนี่ยเถอะครับ <laughs> กินธรรมดากันซื่อๆนี่นะ
พี่ เพียบครับรีวิวอาหารก่อนมัน หลายครับพี่โอ้ย เพียบ เหลือปลาเผาสองตัว
บ้า
เอาข้าวมามาจะตักข้าวให้พ่อตักกลับ
แบดเบิร์ด โทรศัพท์เอา อืม ไปยิงมาบ่
อืมยิงมา
ยิงอยู่ใส่
อยู่โกโก้
<laughs> ยิงอยู่ตลาดโกโก้